ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ห้องละอ่อนเวียงแก่น นะครับวันนี้มี สูตรใหม่แต่ก็ลงไปให้ สูตรใหม่3ตัวน้อยชุดนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ก่อนจะไปดูสูตรก็ มาดูคำเตือนก่อนนะครับ วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการคิดคำนวณจากสถิติเลขที่ออกไปแล้ว เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะครับ ทางช่องไม่แนะนำให้ซื้อสลากที่ผิดกฎหมายนะครับ ความน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ว่าเลขท้าย 3ตัวท้ายรางวัลที่1น่าจะมาตามที่คำนวณไว้นี้ โดยประมาณ 60% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก่อนที่จะนำไปใช้ มาดูสูตรกันเลย สูตรใหม่3ตัวน้อยชุดเพื่อเป็นแนวทาง เท่านั้น ก็คือตัวบวก ให้มันลงหลักหน่วยที่เราคิดว่า มันจะมา ในแต่ละงวด หรือว่าจะมาในงวดนี้ ก็คือบวก ด้วย3เอาเลขที่ออกไปแล้วมาตั้งแล้วก็บวกด้วย3 4 0 3 4 1 3 4 2 3 4 3 3 4 4ว่าไปเรื่อยจน ไปสิ้นสุดที่3 4 9ให้มันลงหลักหน่วยที่เราคิดว่ามันจะมา ตัวอย่างนะครับตัวอย่าง เลขออก405ต่อไปมันออก594อะไรประมาณนี้ แล้วก็ คือสูตรมันจะ ตัดหลักร้อยออก ตัดหลักร้อยออก เอาเลข2มาแทนหลักร้อย205 405เป็น205ทีนี้ก็มาบวกกัน5บวก6เป็น11 0บวก4ก็เป็น4 2บวก3ก็เป็น5ต่อไปก็บวกตัวของมันเองข้างๆนี่แหละ5บวก4เป็น9 4บวก1เป็น5เลขที่ออก ก็คือ 594 ก็เข้านะครับสมัครทางขวามือจะเป็นหลักร้อยนะครับ594ก็แปลกกันมันลงตัวได้ยังไง ก็แปลกผมก็แปลกอยู่เหมือนกัน สูตรใหม่ มันคือมันน้อยชุด ต่อไปก็เอา594มาตั้ง594ก็ตัดเลข5หลักร้อยออกไป เหลือ294 294จะบวกอะไรให้มันลงเลข3ตัวอย่าง ให้มันลงหลักหน่วย เลข3ก็คือ294ก็คือ594นั่นแหละ ก็บวกด้วย348มาถึงจะลงเลข3นะคือตัวอย่างนี่เป็นตัวอย่าง348 4บวก8เป็น12เอาหลักหน่วย9บวก4เป็น13เอาแต่หลักหน่วย2บวก3เป็น5ต่อไปก็บวกตัวข้างๆของมัน5บวก3ก็เป็น8 3บวก2ก็เป็น5เอา นี่ก็บวกตัวข้างๆกัน8บวก5ก็เป็น13ก็เอาแต่หลักหน่วย3ผลออกมาเลขออกมาคือ583เอ๊ะก็แปลกเหมือนกัน มันเข้าได้ยังไง ความน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ต่อมางวดล่าสุดงวดวันที่1กันยา แล้วก็583แล้วก็ตัดเลข5ออกไปเอาเลข2เอาเลข2ตัวนี้มาแทนที่ เนี่ย แทนที่หลักร้อย
โอ้เฮาก็กินเนาะข้าวต้ม เดี๋ยวกินข้าวกิน
283ถ้าจะให้มันลงเลข1คิดว่า83เลข3หลักหน่วยเนี่ยถ้ามันลง2แต้มก็จะเป็นเลข1ถ้าจะให้มันลงเลข1ก็ต้องบวกด้วย349 340ถึง349นะ ทีนี้ก็มาบวกกัน2บวก9เป็น13บวก9เป็น12ลง2หลักหน่วย8บวก4เป็น12ก็ลงเลข2ไปหลักหน่วย2บวก3ก็เป็น5 <coughs> ต่อไปก็บวกตัวข้างๆของมันเอง5บวก2เป็น7 2บวก2เป็น4 7บวก4เป็น11เอาแต่หลักหน่วย ขวามือส่วนมากจะเป็นหลักร้อยขวามือส่วนมากจะเป็นหลักร้อยนะครับ ก็ถ้ามานี่ก็คิดว่าคงจะมา471คือตัวนี้471ต่อมา283กันคือเราทำไว้ประมาณ4ชุด ถ้ามาเลข5ก็จะได้875ก็คือเหมือนกัน ก็คือเอา283 583ก็คือเอา2มาแทนหลักร้อย283ถ้าจะให้มันลงเลข5ก็ต้องบวก3 4 3 3 บวก3เป็น6 8บวก4เป็น12 2บวก3เป็น5 5บวก2เป็น7 2บวก6เป็น8 7บวก8เป็น15ความน่าจะเป็นไปได้ก็คือความน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ8 7 5ต่อมา ถ้า หลักหน่วยมา6แล้วก็2 8 3ตั้งก็คือตัดเลข5ออกไปเอา2มาแทนที่ เป็นรหัสคงที่3 4นี่ก็เหมือนกันรหัสคงที่เหมือนกัน ถ้าจะให้มันลงเลข6ก็ต้องบวกด้วย3 4 4นี่แหละก็คือว่า340ถึง349นั่นแหละทีนี้เราให้มันลงเลข6แล้วลงหลักหน่วยเลข6ก็คือต้องบวกด้วย3 4 4 3บวก4เป็น7 8บวก4เป็น12 2บวก3เป็น5 5บวก2เป็น7 2บวก7เป็น9 9บวก7เป็น6ความน่าจะเป็นไปได้น่าจะมา9 7 6ก็คือตัวนี้ ผมลงไว้แล้ว976ต่อมาถ้ามันมาเลข8ถ้าหลักหน่วยมันมาเลข8ตามสูตร ก็ ถ้าจะให้ลงเลข8ก็ต้องบวกด้วย3 4 6 3 4 0ถึง3 4 9นั่นแหละ แต่ถ้าจะให้มาลงด้วย8แล้วก็ลองไล่บวก จากเศษสมุดดู เศษกระดาษดู มันจะลงด้วย3 4 6ถึงจะลงด้วยหลักหน่วยเลข8ถ้ามันมาลงตัวนี้ก็ มันน่าจะมาข้อ1 7 8ผมก็เลย1 7 8 3 7 6 9 8อันนี้คือเป็นตัวรองมันคือตัวสำรองก็คือตัวนี้ตัวสำรองก็คือตัวนี้ ตัวสำรองก็คือตัวนี้ เลข3หลักหน่วยเลข3 6 8 1 3นี่ก็คือหลัก10 7 9 8 6นี่ก็คือหลักหน่วย ก็คือหลักร้อย 9 7 4 3นี่ก็คือเป็นสูตร ผมก็ดูจากสูตรเนี่ยความน่าจะเป็นไปได้เอาหลักหน่วยมาลง หลักสิบหลักร้อยเดี๋ยวมันมาเองมัน เดี๋ยวมันมาเองโดยอัตโนมัติ เนี่ย หลักร้อยหลักสิบมาเองโดยอัตโนมัติ ขอให้เราว่างวดนี้หลักหน่วยน่าจะมา 8 6 5 1 อะไรประมาณเนี้ยคือเป็นการคาดเดานะครับ เป็นการคาดเดา ก็อย่างตัวอย่างตัวเนี้ยงวดก่อนนะ งวดวันที่1 สิงหา เราคาดเดาว่าหลักหน่วยมันจะมาเลข4หลัก10หลักร้อยหลัก10มันมาโดยอัตโนมัติ ตัวอย่างที่ผ่านมา อันนี้เหมือน ถ้าเราชอบ บวก348ให้มันลงหลักหน่วยเลข3พอมันออก583อ่ะ มันออก594มันออก594ใช่ มันออก594บวกลงมาปุ๊บ มันจะมีอยู่ในเนี่ย3ตัว มันก็เลยเข้าตรงๆเลย583 594ด้านขวามือตัวนี้มักเป็นหลักร้อยนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องไปเล่นมาก ความจริงเล่นเล็กๆน้อยๆเบอร์10 บาท20 บาทก็ไม่เป็นไรความจริงเรานั่งกินเบียร์นั่ง เข้าร้านอาหารหมดต้อง 4-5 พัน อันนี้ทำมาขึ้นมาก็ได้ X 700ได้ F 23มามั่ง <laughs> อ่ะต่อไป นี่ ตามนี้ เอาละครับคลิปมันจะยาว โอ้ยแค่นี้ตั้ง11 นาทีเลยเหรอ เอาละครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามละอ่อนเวียงแก่นนะครับ สวัสดีครับ